ทำไมใจร้ายแบบนี้ บ้าไปแล้วอ่ะ
มันท้าทายความสามารถของเรามากด้วยเวลาครึ่งชั่วโมงทำขนมที่ไม่ถนัดด้วยถ้ามันออกมาเป็นหนึ่งในจานที่ดีที่สุด มันจะยิ่งภูมิใจขึ้นไปอีก
หมอบีมทำไมมือสั่นขนาดนั้นครับ
โอ้ สั่นสู้นิดนึง
ตื่นเต้นมากครับกับการทำขนมในครึ่งชั่วโมง
แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นของหวานเนี่ยไหวไหม
ยังไงก็ต้องไหวครับ
คิดออกหรือยังครับว่าเป็นอะไรครับ
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยครับ
แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง20นาทีแล้วนะครับ
ครับผม
คุณต้องเร่งนะครับ
ได้ครับ
คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเราแค่ทำไปตามสัญชาตญาณเลยแล้วก็จับสิ่งที่อยู่ในนั้นออกมา มันก็พอจะไปได้อยู่
ในรอบนี้ถือเป็นรอบทดสอบการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆเลยเพราะว่าทุกคนโดนสลับจากกล่องที่ภูเลือกเป็นอีกกล่องหนึ่งในเวลาที่เหลือแค่30 นาทีเท่านั้น
ส่วนคนที่ผมเป็นห่วงครับคือหมอบีมพอเขาถูกเปลี่ยนมาเป็นกล่องวัตถุดิบของหวานเขาไปไม่เป็นเลยครับเพราะว่าของหวานเป็นสิ่งที่เขาไม่ค่อยถนัดต้องมาดูว่าเขาจะแก้ปัญหาครั้งนี้ได้หรือเปล่าครับ
เหลือเวลาเพียง3นาทีคุณต้องเร่งจัดจานนะครับ
ครับเชฟ
หมอบีมจะเคาน์ดาวน์1นาทีอยู่แล้วนะครับคุณยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย คุณต้องเร่งแล้วนะครับ
ครับเชฟ
ในการแข่งขันรอบนี้นะคะพวกคุณได้พยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันอย่างเต็มที่แต่จะมีเพียงแค่3จานเท่านั้นนะคะที่จะได้เป็นจานที่ดีที่สุด และจานที่ดีที่สุดจานสุดท้ายเป็นของ
ก็ยังจะลุ้นอยู่นิดนึงเราก็อยากเป็นจานที่ดีที่สุดบ้าง
เราก็ยังหวังอยู่
อยากได้
หมอบีมค่ะ
เราได้ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดแต่ว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็คุ้มค่าที่เราแบบฝึกฝนมา
ไหนหมอบีมอธิบายผมฟังหน่อยครับ
อันนี้นะครับจะเป็นครีมเดปโพแมทนมถั่วเหลืองที่มีน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็มีช็อกโกแลต soy ที่ใส่ dark chocolate แล้วก็ทานกับ berry sauce แล้วก็จะมีคุกกี้มี puff pastry ที่นำไปอบแล้วก็คลุกกับเกลือนิดนึงเพื่อเพิ่มความเค็มและความกรอบด้วยครับ
คุณทำตัวนี้ออกมาได้ดีมากๆรสชาติของนมถั่วเหลืองขึ้นมาแบบเต็มปากผมเลย dark chocolate กับ white chocolate สามารถ balance กันได้ดีมากพอมาเจอตัวตัดเลี่ยน puff pastry เค็มตัวนี้ balance สุด วันนี้หมอบีมทำให้ชีวิตผมมุ้งมิ้งมากครับ
ยินดีด้วยที่เชฟได้รับความมุ้งมิ้งจากผมไป
จานนี้นะคะมีครบทั้งเปรี้ยวหวานขมเค็มกลมกล่อมมาก จำได้ไหมดิฉันบอกหมอบีมบอกว่าให้ก้าวจาก comfort zone ของตัวเองสักที หมอบีมทำให้ดิฉันเห็นว่าคุณก็ก้าวออกมาได้จริงๆ
หมอบีมครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีมากเลยครับ องค์ประกอบที่ทำเป็นของหวานมีหลากหลายรสสัมผัสเมื่อกินเข้าไปในคำเดียวแล้ว รสชาติใช้ได้เลย ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและเรามีสติผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างนี้เอง เก่งมากครับ
ขอบคุณครับผม การที่เราจะเป็น Master Chef ได้เราก็ต้องเก่งทั้งของคาวทั้งของหวาน แล้วก็แสดงออกมาใน MasterChef Kitchen ครับ
สุดยอด เจ๋งเลย
Haley Konya, H group.